อุ๊ยนั่นไง อืมอืม โอเค โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Call of Duty Warzone กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับปืน Type สิบเอ็ด นะครับผม กับ skin วันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งเราจะได้ skin นี้นะครับมาจาก กิจกรรมนะครับ ซึ่งจะให้เราไปทำภารกิจนะครับ ซึ่งผมไปทำใน Vanguard มานะฮะ โอเคไปชม skin กันเลย สวยงาม บอกเลยว่า นี่เป็นปืน SMG ในคราบ แอล เอ็น จี นะครับผม เพราะว่าของแต่งที่ skin มันให้มานะครับ มันเน้นไปที่คล่องตัวซะส่วนใหญ่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของแต่งชิ้นแรกนะครับ ที่ติดมากับ skin เป็น ตัวนี้เลย Muzzle ตัวนี้บวก Fire Rate นะครับ Barrel จะเป็นตัวนี้นะครับ บวกเล็งเร็วนะครับ แล้วก็ Sprint to Fire โอเค ไปดูชิ้นต่อมา Optic จะเป็นตัวนี้ สต็อกไม่ได้ให้มานะครับ magazine เก้าสิบ นัดนะครับ เหลือๆกระสุนจะเป็นกระสุนไฟนะครับ ส่วน rear grip ตัวนี้เลยเล็งเร็วนะครับผม ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางคล่องตัวนะครับผม ระยะไกลนี่บอกเลยว่า เอาอยู่ ส่วนระยะกลางนี่ก็ต้อง พยายามคุมปืนหน่อยนะฮะ <laughs> ระยะไกลนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ อย่าหวังเลย ผมจะเอาไปเล่นคู่กับ sniper นะครับ แอล ดับเบิลยู สาม ของภาค Black Ops นะครับผม ไว้ยิงระยะไกลนะครับ เพราะ map ใน Warzone กว้างมาก เสียงปืนข้างหน้า
Watch out!
เช็คกันครับ
Flashbang!
ไม่โดนอะไรเลย อืม โอเค อุ้ย แรงมาก เกราะแตกอย่างไวอะ ข้างหน้ามีไหม ระยะใกล้นี่หวังผลได้แล้วฮะ โหดมาก อะไรเนอะ
Airstrike here, please!
มีคนอยู่ข้างบน
This is Phoenix three, strike inbound.
อืม รำคาญ ร้องทำไม
Allied cluster strike arriving.
อะไร ใช่หัวคนหรือเปล่า
Precision airstrike
อืม โดนเฉย
U A V is out of fuel. Returning for resupply.
เกลียดเสียงนาฬิกาเนี่ยเลย ว่าแล้วต้องโดน นั่นใช่หัวคน โอ้ โอ้ my god ยู เอ วี โอเค เปิดเลยครับ
Need area recon.
U A V beginning flyover.
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marking the spot.
อยู่บนหอนี่แน่เลย อืม นิ่งอย่างนี้ก็โดนสิครับ เลยยิงชิวๆเลยเมื่อกี้ เขานิ่งมากนะฮะ
Rally here.
เออ ยู เอ วี อีกแล้ว
Tagging a bounty contract. Going hot.
อู้
Primary L Z highlighted.
ไกลมาก
Bad guy in sight.
Extract is standing by.
ยิงไม่โดนเหรอฮะ ไกลขนาดนี้ ตรงนี้
Rally here.
ไกลไปอ่ะ เขาไม่ได้อยู่นิ่งๆด้วย
U A V is out of fuel.
เก็บตังค์ก่อนฮะ โอ้ย
I'm pinned down.
อุ้ย สไนใคร
Contract failed. Your time ran out.
ใครกล้ายิงวะ
Going hot.
อืม อยู่ตรง นี้ใช่ไหมเพื่อนมา
Marking the spot.
อุ๊ย เห็นแล้วครับ อืม โดนนัดหนึ่ง โดนนะไม่โดน
Target appears hostile.
ไม่โดน ว้าวอีกแล้ว อืม เอ้า โดนเฉยเลยนะ
Need area recon.
U A V beginning flyover.
เหมือนมาเล่นส ไนอ่ะ
Rally here.
<laughs> มันไกลไปนะฮะ เราก็ต้องพึ่งสไน ดีนะเอาสไนมา เสียงปืนด้านซ้าย อุ๊ย
Rally here.
เพื่อน เพื่อนตายแล้ว ผมแก้แค้นให้ครับผม
Allied U A V over.
อุ๊ยอุ๊ย อืม ระยะไกล หรือจะสู้
Objective is to eliminate the bounty target.
นี่ เอส เอ็ม จี นะ ไม่ใช่ แอล เอ็ม จี
Marking the spot.
ส่องใครอยู่นะเพื่อน อืมเกาะแตกไปครับ อืม อืม โอ้ นี่ผมเล่น sniper เก่งขนาดนี้เลยเหรอ อวยตัวเองก็มี <laughs>
U A V is out of fuel. Returning for resupply.
Marking the defender for us.
Don't become prey.
มาช่วยแล้วครับ
You can do better than that.
Cluster strike is active. Enemy U A V active.
โอเค เอ้า เพื่อน ยิงเพื่อนใครเนี่ย เพิ่งช่วยมาเมื่อกี้เพื่อน โดดลงมาหน่อยนะเพื่อน
Allied cluster strike arriving. Time's up. Objective failed. The bounty target is down. Marvelous. Enemy soldier nearby.
มันได้ยินเสียงเท้านะ อุ๊ย นั่นไง อืม
Gotta shut up.
เอส เอ็ม จี พี่ไม่ได้ทำ
Enemy U A V active.
เพื่อนออกไปแล้ว
Target appears hostile. Target appears hostile. Hostile. Hostile dropping into the area. Watch the sky.
อืม โอเค เพื่อนเก็บได้ครับ ข้างล่างน่าจะมีประเด็นเยอะ นั่นไง อืม อือ ขนาดระยะกลางฮะ
Tossing a frag out.
บอกแล้ว ปืนมันดี ระยะใกล้ฮะ
Watch out! Flashbang!
ระยะกลางเนี่ย
Airstrike here, please.
ต้องพยายามคุม ปืนหน่อย
Enemy dropping into the A O. Got your request.
ตรงนั้นเพื่อน
They don't look friendly.
Strike is active.
โอ้ย
Enemy soldier nearby.
อุ๊ย มีคนลงมาด้านขวา ป่าดัก
Watch out!
มาทางนี้ อื้อหือ
Gotta shut up!
นี่ฮิปไฟก็โหดนะ ทำเป็นเล่นไป ตัวหนึ่ง โอ้ย ร่วงอย่างเร็ว เขาน่าจะไม่มีเกาะโอเค อุ๊ย แล้วไอ้บ้าที่ไหนมันยิงสไนมาวะเนี่ย เขาบวกกันอยู่ไม่เห็นเหรอเพื่อน
Enemy U A V active.
นั่นไง โอเค ผมเห็นละ อืม เอ้า ไม่โดนหัว เอ้า วิ่งไปไหนล่ะครับ เอ้า ใครยิงเพื่อน เฮ้ย ทำไมกระสุนมันมาแบบนี้วะ
Enemy dropping into the A O.
โดดมาอีกแล้วเพื่อน มึงจะรอดไหมวะเนี่ย เข้ามาข้างในเพื่อน
Watch out!
ออกไปช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย
Flashbang!
เอาเข้ามา
Watch for my frag!
เข้ามาอีก
Rally here! You can do better than that!
โอเค เอาจะปิดประตู โอเค ไม่ปิดก็ได้วะ โอเค ยิงมาจากไหนวะนะ โอ๊ยโอ๊ยกระสุนไฟ อุ้ยว่าว ผมไม่ชอบว่าวนะ อืมขอแตกไปอืมอืม จะมาหลอยแบบนี้ไม่ได้นะพี่ เปิดก่อนไม่ได้เปรียบเสมอไปนะครับ
Enemy U A V active. Enemy dropping into the A O.
อุ้ยใครโดดลงมาอีก
Here's a helicopter.
อุ้ยอุ้ยไม่ไหว
This doesn't look great for me.
ไม่ได้ฮะมุมนี้ไม่ได้ เราเห็นแค่หัวเขาเนี่ย ออกมาสิ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เขาน่าจะไปแล้วมั้ง
Enemy soldier nearby. Most wanted designation accepted. You got a target on you now.
อุ๊ยอะไรแป๊บๆ
Marking the spot. Target on sight.
อืมอืม
Look alive, enemy chopper incoming.
อื ม
Shoot it down and secure the cash.
ยอดเลย เอ้าโอเค จบไปแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน